ขออนุญาตนะครับ
นะท่านประธานมาถึงแล้วพร้อมแล้วนะครับก็ จะกระทำพิธี
จังหวัดท่านติดประชุมรับนโยบายที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเกิดป่าสักชลสิทธิ์นะครับและก็แม่น้ำลพบุรีที่มาจาก
นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบางขันหมาก สมมาตร
นะครับปีต่อไปต้องหาเจ้าภาพนะครับ โพเก้าต้น
จังหวัดลพบุรีนะครับได้สนับสนุนรถแมคโครนะครับหนึ่งคันพร้อมโดรนบังคับการภาพถ่ายภาพทางอากาศ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีสนับสนุนรถแมคโคร
เสียงผมไม่ดีหรือเครื่องไม่ดีจริง ตอนนี้นะท่านประธานในพิธีนะครับกำลัง ยกนะครับโดยส่งต่อถึงหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลพบุรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล มาใกล้นะ นะครับตอนนี้ท่าน หลายๆหน่วยงานนะฮะโดยเฉพาะไว้ให้นะที่ที่จะดูแลนะฮะโดยเฉพาะ การทำปุ๋ยหมักก็ดีหรือการทำต่างๆนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะ ท่านวิรพัฒน์อ่อน โอ้วันนี้บรรยากาศสวยงามจริงๆบรรยากาศนะฮะดีจังเลยนะเมื่อเช้าร้อนแดด ยืนตะแคงแคงไว้ หญิงงามใจมา
สี่ น่าจะห้าคัน
จุดนี้ใช่ไหมฮะ
ข้างในจุดนี้คันนี้มีคันเดียว
โอเคได้ได้
จุดทิ้งของเรา
โอ้โหจนมันเบื่อแล้วหน่วยงานไหนจนประชาชนเนี่ยเดือดร้อนมีสิบสิบสองครัวเรือนที่เดือดร้อนนะสิบสองบ้านสิบสองหลัง